เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ วันนี้ 13 ตุลาครบรอบ 4 ปีของการสวรรคต พวกเราชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิส ร่วมด้วยสภาสตรีไทย ไทยนิวเยียร์สงกรานต์เฟสติวัล มูลนิธิธารน้ำใจและสภาไทยทาวน์ลอสแอนเจลิส พร้อมทั้งชุมชนไทยต่างๆ ได้ร่วมจัดงานพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลขึ้นมา เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ เราทุกคน ร่วมใจกันมา เพื่อน้อมรำลึกถึงท่านและแสดงความจงรักภักดี
ครับการเตรียมงานบำเพ็ญกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับเราเตรียมการกันมาเมื่อวันอาทิตย์วันที่ 11 ตุลาคมนี้เองนะฮะพวกเรา ร่วมกันคิดว่าชุมชนไทยควรจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือทำเป็น บำเพ็ญกุศลเพื่อไหว้อะไรแต่พระองค์ท่านนะครับก็เลยตัดสินใจจัดงานกันแบบฉุกละหุกเรามีเวลาแค่ 4 วัน ซึ่งเราก็สามารถทำได้ด้วยดี วันนี้มีประชาชนมาร่วมงานประมาณ 150 ท่านบนโบสถ์นะครับ แล้วก็อีกข้างล่างอีกประมาณ 100 ท่าน ก็ถือว่าการเตรียมงานของเราในระยะเวลา 3 วันนี้สามารถได้รับความสำเร็จด้วยดี
เราไม่สามารถประชาสัมพันธ์ได้มากเนื่องจากสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาทุกคนมาด้วยใจด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ชุมชนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ประเทศไทยหรืออเมริกาเรามีใจอยู่ที่จุดเดียวกัน แล้ววันนี้เราก็ได้ร่วมกันจัดงาน สวดพระอภิธรรมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ ในนามชุมชนไทยในลอสแอนเจลิสค่ะ